จะไม่ถึง Love that D love you too guys. ดูแสงดิ แสงสวยมาก ได้ดูพระอาทิตย์ กำลังตกดิน มัน เริ่มมืดขึ้นมืดขึ้น เราจะขโมยโทรศัพท์ใครมาเปิดแฟลชดี จะเอาโทรศัพท์ของ พี่เต้ยหรือพี่ซันดี พี่เต้ย ยืมโทรศัพท์เปิดแฟลชหน่อย เปิดแฟลช กำลังฝันเหรอ หน้าเราฟินมากเลยนะเมื่อกี้ ได้ละ เอาละ ไปไหนกำลังจะไปงานมิสแกรนด์หัวเหอยังไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย เสร็จจาก fitting ซีรีส์เสร็จก็ออกมาเลยนะคะ วันนี้อาจจะเห็นพี่ฟ้าในสภาพที่อาจจะไม่ได้เป็น นางงามจ๋า100%เท่าไหร่เพราะว่าไม่มีเวลาเตรียมตัวออกงานเย็นนี้เลย เพราะเราถ่ายแต่งหน้าเติมเอง รีบเติม ได้เท่านี้นะคะ แล้วก็ กำลังจะไปที่งาน มิสแกรนด์เลยนะ
ตูนพัทลุง
มิสแกรนด์สตูลและพัทลุงนั่นเองนะจ๊ะ
สามารถสามจังหวัด
สวยมากขอบคุณนะคะ หล่อมากขอบคุณค่ะ ข้างหลังแย่งซีนเวอร์ ยังไม่ได้เปลี่ยนชุด อันนี้เป็นชุดปกติที่ใส่มาตอนแรก โอ้ย แสงสวยมาก แสงพระอาทิตย์ดีมาก มันแบบส้มๆมาทุกคน โคตรดีเลย รถติดนิดหน่อยนะคะ ใครที่อยู่ที่งานแล้วเนาะ ถ้าเขาไลฟ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สตูลนี่น่าเป็นเตยนะ ถ้าพี่ฟ้าจำไม่ผิดตูนนะเตยเนาะ เตย so handsome ขนตายาวขนาดนี้บอก so handsome thank you ชาลอตยังถ่ายอยู่เนาะ ชาลอตไม่ได้มาด้วย อันนี้จะเป็น พี่ฟ้ากับ MGI นะคะ ซึ่ง MGI ตอนนี้ก็จะเหลือ Queen Isabella นะคะ แล้วก็ พิชชี่ พี่ฟ้า แอนดิน่า แล้วก็โรเบต้า ซึ่งโรเบต้าพรุ่งนี้ไปส่งน้องกันเยอะๆนะ น้องกลับพรุ่งนี้แล้วนะคะ ไปส่งน้องกันเยอะๆนะ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ Miss Grand Philippines กลับพรุ่งนี้แล้ว หาหมอนให้พี่ซัน ตื่นแล้วอะ มิสแกรนด์สตูลพังงาพัทลุงโอ้3 จังหวัดเลยเหรอ
อย่ามาแกล้งฉันนะ
เลิศนะ ต้องขออภัยถ้าช่วงนี้จำชื่อผิดจำชื่อถูกหรืออาจจะไม่รู้ว่าตรงไหนเพราะว่าพูดตรงๆว่า มันแน่นจริงๆงานมันแน่นจริงๆที่อาจจะจำผิดจำถูก ที่ไลฟ์ไปด้วยแล้วก็มองทางไปด้วยเพราะว่า จะอ้วก เซฟพี่ชันด่วน 5:30แล้วทำอะไรกันอยู่คะกลับบ้านแล้วดีเป็นเวลาเลิกงานแล้วเดินทางกลับบ้านปลอดภัยกันนะคะส่วนใครที่กำลังทำงานอยู่ก็
ทำให้คุณ ได้หลับเหรอคะ
สู้ๆนะคะ
หลับทำไมเอ่ย เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยพี่เต้ยบอก
เหนื่อยทำไมเอ่ย
เหนื่อยงานเหรอเปล่าเหนื่อยกับมึงอะ
ลูกฉันตุยเลย
ง่วง พรุ่งนี้เราเริ่มถ่ายซีรีส์กันตั้ง 5:00 โอ้ my god ไหนใครอยากจะดูซีรีส์แล้วบ้างเริ่มถ่าย 5:00พรุ่งนี้จะเป็นการถ่ายซีรีส์ตั้งแต่เช้าจนมืด มืดเลย ทำโอทีอยู่ค่ะขยันจัง อยากมีแฟนขยันขยันแบบนี้บ้างจัง มีฉาก love scene ไหมรอดูค่ะ รอดูนะ คุณกิ๊กสวัสดีค่ะบ้านมหาเฮง มาวิ่งออกกำลังกายครับดีมากวิ่งด้วยสิ นี่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย ออกวิ่งไม่ได้
ตลิ่งดำคือตรงไหนอะพี่เต้ย
ทำงานอยู่เกาหลีอันยองอาเซโย
ตลิ่งดำมันคือตรงไหนอะ
ตลิ่งดำอะไร
ชอบแสงตอนนี้มากเลยอะ
เนี่ยที่เราไป
ตลิ่งชันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ที่นี่ใช่ปะ
นี่ไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยซ้ายมือ
อ้าว พี่ฟ้าถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะบ๊ายบายเจอกันฮะ
ถึงแล้ว